สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล ครับแล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้อ่าวันนี้เราก็อยู่กับเอ่อภารกิจวันนะครับผมฮะ หนึ่งพัน บาทจากแอปมือถือนะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดกันได้ใต้คลิปนะครับอ่าวันนี้ก็มาถึงกับ เอ่อการล็อกอินนะครับ วันที่สามกันแล้วนะครับผมเป็นการล็อกอินวันที่สองนะครับ อ่าแต่แต้มเนี่ยเป็น day สามแล้วนะครับผมนะก็เข้ามาก็กดเช็คอินเลยนะครับ เพื่อรับ point เพิ่มนะครับ ภารกิจนี้นะครับก็มีทั้งหมดเจ็ดวันนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาทำการล็อกอินนะครับ เพื่อสะสมแต้มเพิ่มนั่นเองครับ สำหรับวันนี้นะก็อ่าล็อกอินเนี่ยสำเร็จไปแล้วนะครับ ก็ กดสำเร็จได้เลยครับ อันนี้นะกดปิดเลยครับ นะฮะแต้มเราก็จะเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ อ่าวันนี้นะครับต่อไปก็ให้เพื่อนๆเข้ามาโหลดแอปนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับผมครับรวมทั้ง ดูวิดีโอข้างล่างนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ด้านล่างสุดเลยนะฮะตรงนี้ครับอ่าเพื่อรับแต้มเพิ่มนั่นเองครับ ดูจนกว่าจะหมดเลยนะครับ อ่าไปนะครับ ก็ให้มาการเปิด lock screen ครับของวันนี้ไว้นะครับเพื่อสะสมแต้มเพิ่มอีกนะฮะ ก็เฉลี่ยแล้วนะครับสิบแต้มเท่ากับ มาหนึ่งบาทนั่นเองนะครับ อ่าแล้ววันนี้ก็อย่าลืมครับ กดคำว่า นำเพื่อนนั่นเองครับ เชิญชวนนะครับ ไปตามอ่ากลุ่ม Facebook หรือว่า ไลน์ นะครับต่างๆนะครับ เพื่อรับ point เพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเริ่มนับแต้มใหม่เลยนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับ เพื่อนๆที่ดาวน์โหลดแล้วเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ดาวน์โหลดเนี่ยได้ แต้มสะสมนะ เพื่อนๆเนี่ยโหลดมาปุ๊บเนี่ยสามารถได้ฟรีเลยนะยี่สิบ wallet นะครับ ตรงนี้นะฮะเพื่อนๆสามารถแลกได้เลยนะครับ อ่าก็คือโหลดแล้วเหมือนได้ฟรีเลยนั่นเองนะฮะ อ่าทุกคนเนี่ยจะได้หนึ่งสิทธิ์ในการแลกนะครับยี่สิบ wallet นั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆที่สะสมครบยอดแล้วครับ สามารถแลกได้ครับสองร้อย สามร้อยนะครับห้าร้อยหรือว่า หนึ่งพัน wallet นั่นเองนะครับ อ่าอย่างที่ผมเคยแลกไว้นั่นเองครับอ๋อนี่คือประวัติการ แลกนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้ก็บอกสำหรับเพื่อนๆคนที่ใช้ใหม่นะครับ ว่าแลกแล้วเงินเข้าจริงไหมจะได้เงินจริงไหมนะครับ ก็นี่ครับทำรายการเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ ทำรายการเรียบร้อยแล้วเนี่ย เงินจะเข้าไปอยู่ตรงไหนล่ะฮะ ก็เงินเนี่ยเข้าไปอยู่ในแอป True Wallet นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดแอป True Wallet นะครับ อ่ามาใช้งานได้เลยครับ อย่างเช่นสมมุติถ้าผมกดแลกนะฮะเขาจะ ได้ใส่เบอร์ Wallet นั่นเองนะฮะ เพื่อลองมาโหลดใช้งานกันดูนะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆ มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ แล้วก็มา อ่าทำภารกิจกันให้ครบวันนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้แต้มเพิ่มกันมากแค่ไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนะครับฝาก Subscribe Channel แล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนได้แต้มมันเท่าไหร่แล้วแลกไปกี่บาทแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์ในคลิปนี้กันนะครับผมสวัสดีครับ อ่ะก็เรามาดูกันนะครับ อ่า นี่ครับ นะฮะหนึ่งพันบาทไปแล้วครับผม